สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีครับ ตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนคาบูใหม่นะครับ อันนี้คือคาบูเก่าที่ไล่ลงแล้วนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการอีกเยอะเลยครับ เพราะว่าจูนกว่าจะได้กว่าจะได้แต่ละใบกว่าจะเนียนนะครับ อันนี้ก็เป็นของยูม่านะครับ นี่ครับ ของแท้เลย เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ พาไปดูกล่อง นี่ครับ เบิกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ไม่มีครับ นี่ เบิกมานะครับ มาลองให้เพื่อนๆดูกัน รอของแท้มาเลยนะครับ นี่ ก็หลายพันอยู่อะครับ อันนี้ก็ทำรถแข่งนะครับ ทำรถโลรถทิปนะครับ เคเหลี่ยมนะครับสามสี่ใส่แล้วนิ่งนะครับ ก็ใครอยากรู้นะครับ ข้อมูลอะไรก็ ปรึกษาได้นะครับ ร้อนที่แถว อันนี้ก็ผมลองให้นะครับ แคมเคิมฝารูปอันไหนนะครับ ก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ เพราะว่าผมลองมาจนแบบ เกือบทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้เป็นระบบคาบูนะ อยากทำคาบูให้มันสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวลองจูนลงกว่านี้อีก เบากว่านี้ โอ้โห เดินนิ่งมากเลยครับ นี่ครับ ก็ธรรมดาครับคาบูใบนะครับ หลายพันมันก็จูนนิ่งอะครับ อันนี้ก็สเต็ปหกหกทับห้านะครับตลอนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปแข่งอาทิตย์นี้แล้วนะครับ ติดหนึ่งในสามก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ เพราะว่า เวลาทำนะครับน้อยนะครับมัวแต่ลองอย่างอื่นอยู่นะครับ อันนี้มาลองคาบูอีกนะครับ ลองให้มันรู้ไปเลยนะครับ จะได้ทำอะไร ให้เพื่อนๆได้ถูกนะครับ ว่าใช้แนวไหน แนวรถสั้นรถกลางรถยาวรถจ่ายตลาด ต้องการขี่นิ่มหรือต้องการปุ้งปังปุ้งปังหรือว่าเปิดคันเร่งรถลอยเลยรถบินเลยนะครับ อันนี้ก็ทำอะไรให้ได้ทุกแบบเลยนะครับ แคมเคิมก็ ตอนนี้เจียแคมนะครับ เจียมือนะครับ ก็ปรับได้ทุกมุม ทุกองศานะครับ ปรับเข้ากับตัวรถเลยนะครับ สภาพเครื่องมีปัญหานะครับ มีจุดด้อยตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับ ก็ปรับแคมให้ได้นะครับ แคมก็มีทั้งแคมเดิมนะครับ เดิมเจียแคมสร้างแคมแข่งนะครับ มีทุกแบบเลยตอนนี้พัฒนามาโดยเฉพาะเลยนะครับ เวทใหญ่ขึ้นมาหน่อยเมื่อก่อนห้าสามนะครับ ก็ผลตอบรับก็ดีมากเลยชุดห้าสามก็ไล่กันจบแล้วนะครับ ซื้ออะไรไปโทรกิ้งก้างมาถามก็ บอกให้ครับ ก็ไล่จบแล้วนะครับ ทีนี้มาเวทใหญ่กันบ้างนะครับ นี่ครับ โอ้เป็นไงครับเป็นไง ฟังเสียงครับ สุดยอดอ่ะบอกตรงๆเลยนะครับ อันนี้คือรถที่จูนเข้าที่แล้วนะครับ ก็จะไปซ้อมเย็นนี้นะครับ ดับไปแล้ว เดี๋ยวครับทำไมมันถึงดับ โอ้โห
เติมครับ
ไม่มีเลยสักหยดนะครับ
เติมครับ
กำลังเร่งมันๆเลยเพื่อนๆโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปซ้อมรถอีกนะครับแล้วก็ฝากแคมซิ่งไว้ด้วยนะครับ รับทำอะไหล่มอไซค์ทุกชนิดนะครับ ก็ส่งมาได้เลยทั้งรถเดิมรถซ่อมบำรุงรถแข่งสองร้อยหนึ่งเมตรสี่ร้อยสองเมตรนะครับรถโลนะครับงานเครื่องก็ส่งมาเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยได้เลยนะครับอันนี้ก็ งานนะครับที่ว่ามาหน้าร้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จัดให้เสร็จเลยนะครับด้านหลังก็งานเชื่อมพอกแข็งย้ายหัว นะครับ ก็ใครสะดวกมาก็มาที่ร้านนะครับใครไม่สะดวกมาก็ส่งมาก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ อ้าวนี้เครื่องซิ่ง อันนี้ก็สี่วาล์วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มให้แล้ว นะครับสี่วาล์วนะครับเดี๋ยวขึ้นโครงเทสให้เลยนะครับไปถึงก็ขับจบๆเลยนะครับไล่ง่ายๆนะครับไปถึงยกขับได้เลยนะครับอันนี้ก็สเต็ปเว็บร้อย ดันโลนะครับส่งมาได้เลย อันนี้ก็ไหลเป็นชิ้นนะครับที่ว่าส่งมา ก็ทยอยทำให้นะครับตอนนี้เราก็ไล่รถแข่งอยู่สองคันนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะครับ ใครเป็น เอฟ ซี ผมนะครับผมบอกหมดเลยไม่มีกั๊กนะครับแล้วก็ ขายอะไรให้ราคาไม่แพงนะครับใช้แบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ